สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพKhounkump หรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาผู้ไม่กลัวผีคลิปนี้จะขอคุยเรื่อง 32 มาลาซานญ่า ย่านผีอยู่เป็นหนังผีจากสเปนนะครับ เรื่องนี้มีความยาว 1 ชั่วโมง 44 นาทีเป็นหนังสยองขวัญอย่างเดียวล้วนๆเลย แล้วก็เป็นหนังของปีนี้เพิ่งจะฉายที่สเปนไปเมื่อต้นปีนี้นะครับ 2020 แล้วก็โอกาสดีที่ ทั่วโลกติดเชื้อโควิดจนกระทั่งได้รับการฉายแล้วก็ได้รับการสนใจในบ้านเราพอสมควรเพราะว่าตอนนี้โรงหนังบ้านเราเปิดแล้วมาตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนาแต่ว่าไม่มีหนังใหญ่ไม่มีหนังใหม่เลยมีแต่หนังเก่าๆแล้วก็หนังเล็กๆเท่านั้นเรื่องนี้ก็เลยได้โอกาสดีไปด้วยนะครับ เนื้อเรื่องหลายๆคนบอกว่าสนุก และหนังผีสเปนเป็นหนังที่ใครๆก็ กรอกหูพี่โออยู่ประจำว่าหนังผีสเปนนั้นมันดีมากหลังจากที่คราวที่แล้วพี่โอพูดชมหนังผีรัสเซียไปว่ามันมีเนื้อเรื่องมีเรื่องราวแต่ว่าผีรัสเซียนั้นมันไม่น่ากลัว แต่ว่ามันเน้นเรื่องสนุกตามตำนานนะครับเหมือนหนังผจญภัยมากกว่าเรื่องบาบายาก้าน่ะแต่ คนบอกว่าให้รอดูหนังสเปนหนังสเปนน่ากลัวกว่าแน่นอนแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับหนังเรื่องนี้มันน่ากลัวมันเพ่งเล็งไปที่ผีหลอกชัดเจนสเปนก็ชอบผีหลอกแบบผีตุ้งแช่ผีโผล่ผีผลัก อะไรประมาณนี้ ซึ่งเราจะเห็นเป็นคุณสมบัติของหนังผีหรือว่าเป็นสิ่งที่ สูตรสำเร็จที่หนังผีจะต้องมีนะครับคล้ายๆหนังผีจีนหนังผีเกาหลีแต่เรื่องนี้เป็นสัญชาติสเปนและสเปนกับเม็กซิโกก็คล้ายๆกันจะไม่เหมือน กับ อเมริกันหรืออังกฤษตรงที่บรรยากาศแล้วก็วิถีชีวิตของผู้คนนะครับเรื่องนี้พี่โอเล่าเรื่องย่อนิดหน่อยอันนี้จะไม่ใช่เป็นการ spoil เพราะว่าเป็นเรื่องย่อที่เขาโปรโมทให้ทุกคนรู้อยู่แล้วก็คือครอบครัวครอบครัวหนึ่งย้ายจากชนบทต่างจังหวัดมาอยู่ที่กรุงมาดริดประเทศสเปน ซึ่งเป็น เมืองหลวงเป็นศูนย์กลางของสเปนนะครับเป็นที่ที่แออัดมากและมาก็เพื่อว่าจะหนีความหลังที่เคยมีอะไรอะไรไม่ดีที่เก่าไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรไม่ดีไว้นะครับอย่างเช่น เรื่องครอบครัวเรื่องชู้สาวคือหนีความหลังมาว่าอย่างนั้นเถอะซึ่งตรงนี้พี่โอจะไม่พูดไม่สปอยแล้วให้ไปดูในเรื่องเอาเองแต่ การได้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ซึ่งเป็นบ้านที่เขาย้ายมาก็เพราะว่าบ้านหลังนี้มันราคาถูกมาก ราคาถูกและใหญ่มากและอยู่ใจกลางสเปนใจกลางกรุงมาดริดด้วย อยู่ที่ถนน32มาลาซานญ่าซึ่งถนนนี้เป็นถนนที่ไม่มีอยู่จริงนะครับมาลาซานญ่ามีแค่30เท่านั้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องแต่งจริงแท้แน่นอนใครๆจะไปหลงคิดว่าเป็นเรื่องจริงก็ไม่ใช่นะครับและชื่อภาษาไทยว่าย่านผีอยู่มันหมายความว่า ผีอยู่กันทั้งย่านเลย อันนี้พูดถึงชื่อภาษาไทยนะมันก็ต้องผีหลายตัวผีเยอะผีแยะมากมาย แต่มาดูในหนังแล้ว มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น มันมีแค่ไม่กี่ตัวหรือพี่โอไม่อันนี้จะไม่บอกละเผลอๆจะตัวเดียวด้วยซ้ำอันนี้ให้ไปดูเองนะว่ามันจะตัวเดียวหรือว่าไม่กี่ตัวแต่ว่าไม่ใช่เยอะทั้งย่านแบบโอ้โหตรงไหนตรงไหนทุกซอกทุกมุมมีผีไปหมดอันนั้นก็คงจะน่ากลัวแย่เลยนะครับก็คงจะทนดูไม่ได้พูดถึงความรู้สึกจากการดูหนังเรื่องนี้เนี่ยพี่โอว่าความน่ากลัวจากในหนังก็เนื่องจากว่าเป็นพี่รามอารยาผู้ไม่กลัวผี พี่โอยังรู้สึกว่าเก้าอี้ว่างๆที่ อ้างว้างทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านหลังเนี่ยมันชวนให้น่ากลัวกว่าสิ่งที่ปรากฏให้เห็นในหนังอีกนะครับรูปลักษณ์ของผีตนนี้ก็เป็นผียายแก่เล็บยาวแล้วก็ตายคาบ้านเนี่ย มานานและหลายปียุคเรื่องนี้เขาย้อนยุคไปปี 1972 ถึง 1976 ก็ย้อนไปประมาณเกือบ 50 ปี ที่ผ่านมา ก็จะไม่มีอุปกรณ์ เทคโนโลยีอันทันสมัยต่างๆนะครับครอบครัวนี้ย้ายมาเพราะว่าราคามันถูกมากได้ห้องหลังใหญ่แต่ว่า มันมีเรื่องราวสยองขวัญอยู่ก็คือมียายแก่คนนี้ ตายในบ้าน หลังนี้ในห้องเนี้ยและก็ไม่ไปผุดไปเกิดสักทีตามหลอกหลอนเพื่อจะเอาอะไรเพื่อจะ อันนี้เราเห็นในตัวอย่างไม่ได้สปอยเพื่อจะเอาเด็กเล็กๆหนูน้อยคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกคนสุดท้องของบ้านนี้บ้านนี้ก็มีกันพ่อแม่แล้วก็ลูก3คนนะครับแล้วก็มีคุณตาคนหนึ่ง คุณตาก็หลงหลงลืมลืมวันๆก็เดินไปโน่นไปนี่ทำนู่นทำนี่แล้วก็ทำตัวเหมือนผีสิงผีเข้า แต่ผีเข้าจริงหรือเปล่านี่ก็ ไปดูเองเหมือนกัน ส่วน แต่ละคนเนี่ยจะบอกว่าลูกสาวก็มีประวัติ ลูกชายก็ไม่มีงานทำแต่ก็ไม่หางานตัวพ่ออาจได้ไปทำงานขับรถบรรทุกตัวแม่ได้ไปทำงานร้านขายเสื้อผ้านะครับเป็น2คนที่ช่วยหาเลี้ยงทิ้งให้3คนนี้ต้องอยู่ตามลำพังกับคุณตาแล้วก็เกิดเหตุผีหลอกกับหนูน้อย และปัญหาก็คือความไม่ลงรอยกันในครอบครัวเราก็ต้องยอมรับว่าเราเรื่องมาแต่งดีตรงที่ให้เป็นชุมชนแออัดเป็นคนชั้นล่างเป็นคนชั้นปากกัดตีนถีบที่จะต้องมีอารมณ์ใส่กันที่จะต้องไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำแต่เรื่องผีโผล่มาเนี่ยมันทำให้ทะเลาะกันหนักขึ้นหรือจะทำให้ทั้งหมดช่วยเหลือกันเราก็ พอที่จะเดาทางได้นะครับ คนหนึ่งก็เจอผีรูปแบบหนึ่งไอ้ตัว ลูกชายที่ ไม่มีงานทำไม่ไปหางานทำด้วยแต่เห็นเพื่อนบ้านสาวกับมีเวลามาม่อผู้หญิง คนนี้ก็แปลกแล้ว คนนี้คือคนที่โดนผีหลอกจริงๆนะครับผีหลอก หลอกที่ ต้องการผลประโยชน์จากไอ้คนนี้เพราะว่าต้องการเอาน้องตัวนี้แหละอันนี้คือผีหลอกคือผีโกหกนั่นแหละไม่ใช่ผีหลอกแบลมันไม่เหมือนกันนะครับ เป็นเรื่องที่มีผีหลอกได้ดีกว่าผีหลอกตุ้งแช่ ว่างั้นบรรยากาศต่างๆอย่างเช่นประตูเปิดเองปิดเองหน้าต่างเปิดปิดของขยับอะไรพวกนี้เป็นสิ่งที่เราเคยเห็นกันหมดแล้วรอยเท้าหรือ เสียงดนตรีพวกนี้พี่โอก็เลย เห็นว่ามันไม่มีอะไรแปลกใหม่ ก็ มันเหมือนอะไรนะ หนังผีคลาสสิกเก่าๆในเวอร์ชั่นของสเปนอะไรประมาณนี้ แต่ในช่วงที่เรายังไม่มีอะไรดูเรื่องนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีนะครับก็มีข้อติเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น ปูพื้นของตัวละครเยอะไปโดยที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ตอนต้นก็มีอีกครอบครัวหนึ่งซึ่งเราก็เริ่มดูแล้วอย่างเด็กผู้ชายสองคนทะเลาะกันแล้วก็แย่งลูกแก้วตกลงไปในห้องคุณยายเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นคุณยายยังไม่ตาย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยสองคนนี้มันต้องมีอะไรแน่เลยแล้วก็แหมคือแค่สองคนนี้ก็แสดงให้เห็นความผูกพันของตัวละครซะเยอะแล้วแล้วก็ทิ้งไปเฉยๆตัวละครหลายๆตัวก็บอกพื้นฐานบอกที่มาที่ไป ที่มันเหมือนจะสำคัญแล้วก็ทิ้งไปเฉยๆพอถึงคราวจะรวบรัดก็รวบรัดเอาดื้อๆถึงคราวจะยืดก็ยืดซะ ไม่รู้จะยืดไปทำไม พี่โอก็ว่ามันยังไม่ค่อยสมบูรณ์อยู่แต่ด้วยความสนุกของเนื้อเรื่อง ที่บอกที่มาที่ไปของตัวละครนี้แหละแล้วก็การถนอมตัวละคร ไม่ให้บอบช้ำไม่ให้เป็นอันตรายมากนักคือถ้าในเรื่องนี้ มันโหดเกินไปจนพี่โอรับไม่ได้พี่โอก็คงจะกดคะแนนให้ต่ำนะครับแต่ว่าไม่โหดเกินไปเรื่องนี้บอกได้เลยว่าเด็กๆดูได้สบายใจแล้วเผลอๆดูแล้วก็อาจจะ หายจากการกลัวผีก็ได้เขาจะจัดการกับผีตนนี้ได้อย่างไรจะมีใครตายในเรื่องหรือไม่จะมีใครมาช่วย เราก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่ว่าพี่โอก็ ให้ได้ถึง7เต็ม10นะครับแสดงว่ามันก็ยังมีความดีที่เราชอบ ไม่เหมือนบางเรื่องที่มันทำร้ายจิตใจจนเกินไปอย่างนั้นเราไม่ชอบ เรื่องที่ดูไม่รู้เรื่องเราก็ไม่ชอบเรื่องที่เล่า เรื่องดีๆมีเด็กน่ารักมีดาราแสดงดีแบบนี้โอเคเลยครับก็32มาลาซานญ่าหรือ ชื่อภาษาไทยชื่อภาษาสเปนมาลาซานญ่า32ชื่อภาษาไทย32มาลาซานญ่าย่านผีอยู่เป็นหนังผีที่ดูได้สนุกเรื่องนึงแม้ว่ามันจะ น่ากลัวน้อยไปหน่อย ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึงท้ายคลิปนะครับอยากให้พี่โอคุยเรื่องอะไรก็สามารถ เขียน แนะนำได้ที่ ช่องแสดงความเห็นด้านล่างนี้กด Subscribe กดติดตามไลค์วิวแชร์ ไลค์วิวแชร์ กดกระดิ่งและมาเป็นเพื่อนเฟซกันที่ facebook.com/nitithepok นะครับ youtube.com/oknitithep facebook.com/oknitithep พบกันในคลิปต่างๆหรือจะมาคุยกันสดๆได้ประมาณสัปดาห์ละ2ครั้งนะครับ ถ้ายังไม่เจอคลิปใหม่หรือยังไม่เจอไลฟ์ก็ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้มีคลิปให้ชมเลือกชมตามสบายอีกเยอะเลยนะครับทั้งเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องของสะสมและเรื่องสนุกกับภาษาไทยพบกันในคลิปต่างๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิทตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิด2 เมตร